กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ดงราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรม
สวัสดีครับ คนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ วันนี้นะครับอปสนะครับก็ได้มาที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ก็ เเรามีนัดที่จะต้องมายื่นเอกสารนะครับ ที่ทาง ทางศาลเนี่ยแจ้งมาว่าขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับซึ่งวันนี้เองครับก็ผมกับทีมงานก็ได้เข้ามานะครับส่งเอกสารเพิ่มเติม นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามอปสอยู่นะครับ แน่นอนครับหนึ่งในเรื่องที่เราเป็นห่วงกันมาก สำหรับคนไทยพุทธนะฮะหรือคนศาสนาอื่นๆที่ไม่ใช่คนอิสลามหรือแม้กระทั่งคนอิสลามเอง ที่รู้สึกว่ากิจการฮาลาลเนี่ย ได้เข้ามา ครอบงำนะครับ เงินในกระเป๋านะครับในเรื่องของเศรษฐกิจของคนไทยทั้งแผ่นดินที่จะต้องซื้อของแพงขึ้นนะครับ แล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งเอางบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมให้กิจการฮาลาลเป็นพิเศษทั้งทั้งที่งบประมาณแผ่นดินนี้เป็นเงินของคนไทยทั้งประเทศนะครับแต่ถูกไปส่งเสริมเนี่ย เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับทางอวสก็ได้ยื่นเป็นข่าวดีครับเราได้ยื่นให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ ทางศาลเองก็ นะครับรับเรื่องแล้วนะครับนะครับรับเรื่องเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันเอกสารต่างๆ คลิปวิดีโออะไรต่างๆก็ ส่งเข้าไปนะครับในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อปสนะครับ เราได้ดำเนินการนะครับ เอ่ออย่างเข้มข้นนะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยพุทธและก็คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับเพื่อไม่ให้ถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ให้ถูกเอ่อเอาเปรียบมากไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวดีให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ ในส่วนของเรื่องราวอื่นๆนะครับ สำหรับคณะสงฆ์นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางอสได้ดำเนินการอยู่ นะครับโดยเฉพาะพรบสงฆ์นะครับที่ออกมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า นะครับในสมัยจอมพลสฤษดิ์นะครับที่ในยุคทหารเนี่ยแต่ปรากฏว่าเรามารู้ทีหลังว่ามีเมียเป็นอิสลามอีกด้วยซ้ำไปนะครับแล้วมาออกมาตรายี่สิบเก้า นะครับถ้าท่านไปดูละเอียดนะฮะ ถึงขั้นที่ว่า แม้พระสงฆ์ยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิดนะครับแต่สามารถให้เจ้าหน้าที่ นะครับสอบสวนสอบสวนเนี่ยสามารถสามารถกล่าวหาแล้วก็จับ นะครับพระสงฆ์นะครับ เอ่อให้ติดคุกก่อนสึกก่อนและติดคุกก่อน นะครับก่อนศาลตัดสินได้นะครับ ก็ ไปอยู่ในพรบสงฆ์มาตรายี่สิบเก้าด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองครับ ก็อยู่ในเรื่องที่ทางอปสเรา นะครับจะต้องแสวงหาความยุติธรรมให้คณะสงฆ์ของคนไทยทั้งทั้งแผ่นดินนะครับ เมื่อเช้านี้ทางผมและทีมงานได้เข้าไปกราบสักการะนะครับ พระอาจารย์ยันตะ นะครับ แล้วก็ซึ่งทางผมเองก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับที่ พระผู้ใหญ่หลายๆรูปนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่หลังจาก สองพันห้าร้อยห้า แล้วนะฮะตั้งแต่มีมาตรายี่สิบเก้า นี้ขึ้นมานะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นอดีต เจ้าวาดนะครับแล้วก็พระสังฆราชด้วยนะฮะ เป็นถึงพระสังฆราชแต่ก่อนจะเป็นพระสังฆราชนะท่านถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เลยนะฮะพระพิมลธรรมจำได้ไหมฮะนั่นครับก็คือเกิดขึ้นในประเทศไทยทั้งทั้งที่เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธแต่มีการกล่าวหาพระที่มีคุณงามความดีมากมายครับไปกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไปจับพระท่านสึก และให้ติดคุกยาวนานกว่าห้าปีฮะ นะครับเพราะงั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมันไม่มีความเป็นธรรมให้กับคณะสงฆ์ไทยเรามานะครับหลายๆรูปที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น พระพิมลธรรมนะครับ พระภาวนาพุทโธนะครับพระนิกรนะครับหรือแม้กระทั่งพระยันตะ นะครับแล้วก็ยังอีกหลายรูปที่ผมยังไม่ได้กล่าวนี่ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อสเราเดินหน้า นะครับเพื่อไม่ให้คณะสงฆ์เราถูกเอาเปรียบไปมากกว่านี้ นะครับ อ่ะขออนุญาตคลิปที่หนึ่งเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ